สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนีนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณของเราจะจัดอยู่ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้ครูนีจะมาในส่วนของใบความรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ หน่วยที่ห้า ลำดับที่สามนะคะ เรื่องตัวอย่างการประมวลผล การวิเคราะห์ผล และการสร้างทางเลือกนะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาหนังสือเรียนที่เราจะใช้ให้ความรู้และทำกิจกรรมในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะอยู่ในหน่วยที่ห้า ตรงกับตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สี่ทับสาม นะคะ สาระแกนกลางนะคะ ที่เราจะเน้นย้ำกันในหน่วยนี้นะคะ ก็จะเป็นการประมวลผลอย่างง่ายนะคะ การวิเคราะห์ผลและสร้างทางเลือก การนำเสนอข้อมูลนะคะคำสำคัญหรือเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในคาบนี้ก็จะเป็นการประมวลผล การวิเคราะห์ผล และการสร้างทางเลือกนั่นเองค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นตัวอย่างการรวบรวมข้อมูลกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในชั่วโมงนี้เด็กๆก็จะได้ดูในส่วนของการนำข้อมูลเนี่ยมาประมวลผล วิเคราะห์ผล สร้างทางเลือก และนำเสนอข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นเลย การประมวลผลคืออะไรคะเด็กๆ เมื่ออาชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ลิปดาเขาไปทำอะไรคะ ไปรวบรวมข้อมูลจากเพื่อนๆใช่ไหมว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบทานอาหารกลางวันอะไรมากที่สุด และบางวันไม่ชอบทานอะไร หลังจากที่เขาไปสอบถามเพื่อนๆมาแล้ว เขาก็นำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยกรอกลงในตารางทำงานใช่ไหมคะ นำข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยลงไปในตารางทำงานแล้ว วันนี้เราก็จะนำข้อมูลมาประมวลผลนะคะ การประมวลผลข้อมูลก็คือการนำข้อมูลที่ได้สำรวจและเก็บเนี่ยมาประมวลผลโดยอะไรได้บ้างเด็กๆ โดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มเรียงลำดับการหาผลรวม แล้วก็ออกมาเป็นสารสนเทศเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในการเปรียบเทียบอย่างไร จัดกลุ่มอย่างไร เรียงลำดับอย่างไร หาผลรวม และทำให้เป็นสารสนเทศอย่างไร เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วดูไปพร้อมกันนะคะจำได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตารางที่ลิปดาได้ออกไปสำรวจและเก็บข้อมูลจากเพื่อนๆ สมมุติถ้าเป็นตัวเรา อ่ะ อันนี้เราก็สร้างตารางขึ้นมา ไปสำรวจเพื่อนๆว่าชอบทานอะไรนะคะ น้ำหนักส่วนสูง ตารางความสมส่วนของร่างกาย ซึ่งดูจากกราฟที่ได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ นำข้อมูลที่เราได้จากเพื่อนแต่ละคนเนี่ยลงไปในช่องตารางนะคะอันนี้จะเป็นตารางการประมวลผลโภชนาการทางอาหารเห็นไหมคะ ก็จะมีหนึ่งถึงยี่สิบนะคะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ผลรวมคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ค่าเฉลี่ยนะคะที่เด็กควรจะได้รับนะคะอ่าต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ตารางข้อมูลมาแล้วก็สรุปออกมาได้ดังนี้นะคะว่าวันจันทร์สิ่งที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดก็จะเป็นหมูกระเทียมวันอังคารก็จะเป็นบะหมี่กรอบราดหน้าเก้าคนวันพุธก็จะเป็นแกงจืดวุ้นเส้นเจ็ดคนวันพฤหัสข้าวไข่เจียวเก้าคนนะคะวันศุกร์บรอกโคลีกับกุ้งนะคะก็เก้าคนนะคะหลังจากที่เราสรุปออกมาเป็นวันได้แล้วใช่ไหมคะเราก็นำวิธีการประมวลผลโดยการหาผลรวมจากตารางนะคะเป็นการสำรวจอาหารกลางวันที่นักเรียนเลือกมานะคะก็จะสรุปได้ดังนี้นะคะว่าวันจันทร์เห็นไหมคะคุณค่าทางโภชนาการจะอยู่ที่เท่าไหร่คะห้าร้อยยี่สิบห้าอังคารบะหมี่ราดหน้าเนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยสิบห้าวันพุธแกงจืดวุ้นเส้นนะคะเรานำผลรวมทั้งหมดมารวมกันแล้วหารจำนวนวันนะคะหารห้านั่นเองนะคะก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยสามร้อยหกสิบสองนะคะสามร้อยหกสิบสองก็คือไม่เกินสี่ร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะต่อมื้อ เราจะมาดูนะคะตัวอย่างของเพื่อนๆกลุ่มที่ท้วมและอ้วนนะคะเราจะทำยังไงคะดูวิธีการประมวลผลโดยการเปรียบเทียบนะคะการเปรียบเทียบนะคะเราก็จะมีตารางการเปรียบเทียบขึ้นมาอันนี้จะเป็นตารางการเปรียบเทียบคนท้วมและอ้วนที่ต้องระมัดระวังการทานอาหารนะคะจากตารางนักเรียนจะเห็นได้ว่าเด็กหญิงนันทิชาเนี่ยกับเด็กหญิงกาญจนายังมีการบริโภคอาหารที่เกินไหมคะ คนที่หนึ่งบริโภคไป ห้าร้อยสิบสองจุดแปดศูนย์ เห็นไหมคะคนที่สองบริโภคไป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ สองคนนี้เกิน สี่ร้อยสี่สิบ ไหมคะเกินแต่ฟ้างามเนี่ยบริโภคอยู่ในปริมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสองคนบนนะคะนันทิชากับกาญจนาเนี่ยไม่เหมาะสมกับความสมส่วนของร่างกายของตนเองนะคะกิโลแคลอรี่เนี่ยไม่เหมาะสมยังเกินอยู่เห็นไหมคะส่วนฟ้างามนะคะมีการบริโภคอาหารที่เหมาะสมกับความสมส่วนของร่างกายตัวเองไม่เกินสี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะอ่าอันนี้ก็คือตารางเปรียบเทียบนั่นเองจากที่ไปสำรวจมาแล้วเนี่ยก็สรุปได้ว่าเพื่อนที่ท้วมกับอ้วนเนี่ยยังทานอาหารเกินอยู่ก็จะต้องปรับใช่ไหมคะอันนี้เราดูก่อนว่าการเปรียบเทียบเป็นรูปแบบนี้นะอันนี้ในคนท้วมและคนอ้วนนะคะต่อไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนที่มีลักษณะผอมนะคะอ่าลักษณะผอมเนี่ยเราจะเปรียบเทียบอย่างไรนะคะดูความสมส่วนที่มีน้ำหนักส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ผอมและค่อนข้างผอมกับการบริโภคอาหารค่าเฉลี่ยน้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่คนนี้ผอมมากเลยเขาทานอาหารเนี่ยน้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูตารางเด็กๆจะได้เห็นภาพมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบคนผอมหรือคนที่ค่อนข้างผอมนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะสามคนจากตารางนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเด็กหญิงมาลัยเนี่ยมีความสนมีความสมส่วนที่ค่อนข้างผอมแต่ยังมีการทานอาหารที่ไม่เหมาะสมกับความสมส่วนของร่างกายคือน้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ส่วนเด็กหญิงสุดที่รักและเด็กหญิงใจงามเนี่ยมีการทานอาหารที่เหมาะสมกับความสมส่วนของร่างกายของตนเองอ่ะสามคนเนี้ยผอมหมดเลยอ่ะเด็กๆเห็นไหมตรงสีส้มผอมหมดเลยนะคะเราไปเทียบกราฟมาแล้วว่า จากน้ำหนักส่วนสูงเราไปเทียบมาแล้วว่าสามคนเนี้ยผอมแต่สามคนเนี้ยใครทานอาหารที่ไม่ถูกกิโลแคลอรี่นะคะก็คือใครคะมาลัยมาลัยยังทานอาหารเนี่ยยังไม่ครบกิโลแคลอรี่นะคะยังทานอาหารแค่ สี่ร้อยหก กิโลแคลอรี่เองก็คือไม่สมส่วนกับร่างกายของตัวเองนั่นก็คือมาลัยนะคะมาลัยเนี่ยทานอาหารไม่สมส่วนนะคะ นี่ค่ะสามคน อ้วนสมส่วน ผอมมีสามคนนี้แล้วเราจะทำอย่างไรให้นักเรียนนะคะมีความสมส่วนของร่างกายเนี่ยกลับมาในรูปแบบที่สมส่วนเราจะทำยังไงให้คนท้วมกับคนผอมเนี่ยกลับมาสมส่วนให้ได้คะเด็กๆเราจะทำยังไงดีจากที่เราดูตารางแล้วเนี่ยคนอ้วนก็กินเกินคนผอมก็กินไม่ถึงเราจะทำยังไงคะเด็กๆอ่านักเรียนก็สามารถนำข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้โดยการเปรียบเทียบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆคนที่อ้วนไปฉันจะทำยังไงดีล่ะเราก็สร้างทางเลือกให้กับเขาคนที่ผอมเกินไปแล้วฉันจะทำยังไงล่ะเราก็สร้างทางเลือกนะคะแล้วเราไปดูกันโดยการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะคะวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการนำสารสนเทศที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์ประเมินผลและสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้โดยการเปรียบเทียบและนำมาตัดสินใจเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นตารางการสำรวจข้อมูลสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่งท้วมและอ้วน กลุ่มที่สองสมส่วนกลุ่มที่สามผอมแห้งแรงน้อยนะคะอ่าต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ผลกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะอ่าจากตารางรายการอาหารที่นักเรียนเลือกมากที่สุดในแต่ละวันเนี่ยควรมีคุณค่าทางโภชนาการไม่เกินเท่าไหร่คะ ส สี่ร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อมื้อนะ หนึ่งมื้อต้องไม่เกิน อ่ะเด็กๆดูซิอ่ะในหนึ่งสัปดาห์ของเขาเห็นไหมคะ มีวันไหนบ้างที่เกิน อ่ะซึ่งจากการวิเคราะห์ผลทางเลือกทำให้สรุปได้ว่าไม่เหมาะสมกับความสมส่วนของคนที่ท้วมและอ้วน ควรเปลี่ยนเมนูอาหารสำหรับบางวันที่มีแคลอรี่มากในวันจันทร์ เด็กๆดูในตารางวันจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ เด็กๆคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนเมนูอะไรคะ อ่าเมนูที่เราจะเปลี่ยนก็เป็นข้าวหมูทอดกระเทียม เพราะข้าวหมูทอดกระเทียมเนี่ยกิโลแคลอรี่อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบห้าเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบห้านะ อ่าต่อไป เราควรเปลี่ยนเป็นอะไรคะนี่เราเราเลือกแล้วใช่ไหมวันจันทร์เราจะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนเมนูอาหารสำหรับในวันจันทร์ที่มีแคลอรี่มาก เปลี่ยนจากข้าวหมูทอดกระเทียมเป็นข้าวไก่ย่าง ซึ่งข้าวไก่ย่างเนี่ยจะมีพลังงานอยู่เท่าไหร่คะสามร้อยเก้าสิบแปดกิโลแคลอรี่ ซึ่งน้อยกว่าหมูทอดกระเทียมตอนแรกไหม น้อยกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราเปลี่ยนเมนูในวันจันทร์แล้วนะ อ่า เปลี่ยนเมนูในวันจันทร์นะคะ คุณค่าทางโภชนาการโดยรวมก็จะเหลือ สามร้อยสามสิบหก นะคะ จากตาราง จากตารางนะคะ รายการที่นักเรียนเลือกมากที่สุดในแต่ละมื้อนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่สมส่วนนะคะ จากการวิเคราะห์หาผลทางเลือกนะคะ ทำให้สรุปได้ว่าไม่เหมาะสมกับความสมส่วนของร่างกาย ควรเปลี่ยนเมนูอาหารจากวันพุธให้มีพลังงานแคลอรี่ที่มากขึ้นนะคะ ให้มี อ่า อันนี้ก็คือจากแกงจืดวุ้นเส้นเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นจากตารางวันพุธเห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นข้าวขาหมูนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ ซึ่งแกงจืดวุ้นเส้นมีพลังงานแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลแคลอรี่ น้อยกว่าข้าวขาหมู ข้าวขาหมูมีพลังงาน หกร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ เมนูที่เปลี่ยนก็คือ อ่าเมนูของแกงจืด เพราะแกงจืดมีกิโลแคลอรี่ที่มันน้อยเกินไปนะคะ อาจจะมีพลังงานที่ไม่เพียงพอนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของคนผอมเนี่ย จากการวิเคราะห์เห็นไหมคะ จากการวิเคราะห์หาทางเลือกเนี่ย จึงทำให้สรุปออกมาได้ว่าไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมกับร่างกายของตัวเองนะคะ เพราะตัวเองมีคนค่อนข้างที่จะผอมเกินไปนะคะ เลยเปลี่ยนเมนูวันพุธและวันศุกร์เห็นไหมคะ ให้มีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น วันพุธแกงจืดแค่หนึ่งร้อยสิบห้า วันศุกร์แค่สองร้อยสิบเท่านั้น เห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนสองวันในคนผอมนะคะ อ่า เปลี่ยนเป็น จากวันพุธแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ที่มีพลังงาน หนึ่งร้อยสิบห้า แคลอรี่เนี่ย เปลี่ยนเป็นข้าวขาหมู ให้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นหก หกร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนวันศุกร์จากบรอกโคลีผัดกุ้งนะคะที่มีพลังงานสองร้อยสิบเนี่ยเปลี่ยนเป็นข้าวผัดกุ้งที่มีพลังงานห้าร้อยสี่สิบเพราะคนผอมแล้วก็ยังไปกินพลังงานที่น้อยอีกเนี่ยก็จะทำให้เรายิ่งผอมกันเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมคะในที่นี้นะคะทางเลือกเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเมนูอาหารในส่วนของวันพุธและวันศุกร์นั่นเองค่ะ อ่าเมื่อวิเคราะห์หาผลทางเลือกที่เป็นไปได้แล้วใช่ไหมคะก็จะถึงขั้นตอนการนำเสนอเพื่อเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นแล้วนะคะการนำเสนอข้อมูลก็คือการนำสารสนเทศที่ได้เนี่ยจากการประมวลผลมาวิเคราะห์สร้างทางเลือกที่เป็นไปได้นำมาเสนอด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบอกเล่าการรายงานการจัดทำโปสเตอร์เป็นต้นนะคะในที่นี้นะคะคุณครูก็นำเสนอในรูปแบบกราฟเห็นไหมคะว่าวันจันทร์มีเอ่อวันจันทร์เห็นไหมคะวันจันทร์มีหมูทอดกระเทียมเก้าคนวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์อันนี้เป็นอาหารที่ชอบมากที่สุดในแต่ละวันนะคะอันนี้ก็นำเสนอออกแบบมานะคะ ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นแผนภูมิรายการอาหารสำหรับคนที่มีรูปร่างท้วมและอ้วนจากที่เราดูตารางเมื่อกี้เราอาจจะงงใช่ไหมว่าสรุปหนูจะทานอะไรดีเราก็หาทางเลือกมาแล้วว่าเราจะปรับเปลี่ยนเมนูบางอย่างเพื่อให้เหมาะสมกับความสมส่วนของเราคนที่ท้วมหรืออ้วนยิ่งกินพลังงานมากก็ยิ่งจะทำให้อ้วนกันเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะเราก็เลยลดลดปริมาณกิโลแคลอรี่ลงมานะคะก็จะเหลือบรอกโคลีข้าวไก่ย่างบะหมี่กรอบราดหน้าแกงจืดวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับคนที่มีรูปร่างท้วมและอ้วนนะคะส่วนต่อไปคนที่มีรูปร่างสมส่วนล่ะควรทานอะไรบ้างออกแบบมาก็จะได้เป็นบรอกโคลีผัดกุ้งข้าวหมูทอดกระเทียมบะหมี่กรอบราดหน้าข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะคะเด็กๆก็ลองเลือกได้ส่วนที่สามก็คือรูปร่างผอมเกินไปเราก็ต้องเพิ่มกิโลแคลอรี่ขึ้นมาก็จะเป็นข้าวหมูทอดกระเทียมบะหมี่กรอบราดหน้าข้าวขาหมูข้าวไข่เจียวแล้วก็ผัดกะเพรากุ้งอันนี้ก็เป็นการนำเสนอให้ให้อ่าให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้ดูว่าถ้าเรามีรูปร่างแบบนี้เราควรจะเลือกอาหารแบบไหนหลังจากที่เราได้เปรียบเทียบหาทางเลือกแล้วใช่ไหมคะที่จบไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการนำเสนอนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องตัวอย่างการประมวลผลการวิเคราะห์และและการสร้างทางเลือกเด็กๆก็ต้องค่อยๆหาข้อมูลนำข้อมูลมาสร้างทางเลือกเพื่อที่อะไรทำไมต้องสร้างทางเลือกจากที่คุณครูสอนไปแล้วเนี่ยทำไมเราไม่ทานอะไรก็ได้อ่ะเพื่อร่างกายสมส่วนของเราใช่ไหมคะเราจะต้องสร้างทางเลือกอ่ะโดยหาข้อมูลนำมาจัดกลุ่มเปรียบเทียบประมวลผลใช่ไหมคะเพื่อหาทางเลือกที่จะนำไป ใช้ประโยชน์ได้นะคะอ่าเราดูแล้วอุ๊ยเรามีทางเลือกอื่นนี่เราควรที่จะปรับเปลี่ยนอาหารอ่าเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะของการรวบรวมข้อมูลนะคะนำข้อมูลมาประมวลผลวิเคราะห์และสร้างทางเลือกนะคะก็จบไปแล้วเด็กๆอย่าลืมนำความรู้ไปปรับใช้ได้นะคะก่อนจบเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันสักนิดนึงนะคะการประมวลผลข้อมูลคืออะไรก็คือการนำข้อมูลเนี่ยมาคำนวณเรียงลำดับจัดกลุ่มเปรียบเทียบและสรุปออกมาเป็นสารสนเทศเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เห็นไหมกว่าเราจะได้ข้อมูลเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์เนี่ยเราจะต้องมาทำขั้นตอนการประมวลผลดังนี้เลยนะคะ ส่วนที่สองก็คือการวิเคราะห์ผลและการสร้างทางเลือกคืออะไรก็คือการนำผลจากการประมวลจากการวิเคราะห์เนี่ยมาสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้โดยการเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าเยอะไปไหมน้อยไปไหมอันไหนดีที่สุดเปรียบเทียบเพื่อนำไปทำอะไรคะตัดสินใจและนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ มีอีกหนึ่งข้อนะคะการนำเสนอก็คือการนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ผลเพื่อหาทางเลือกนะคะนำมาเผยแพร่และนำไปใช้ประโยชน์และบอกต่อกับผู้อื่นนั่นเองค่ะแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกลับไปวิเคราะห์ผลนะคะแล้วหาทางเลือกนะคะและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในหน่วยที่หกเรื่องการเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเองเคารพในสิทธิของผู้อื่นนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้นะคะและกลับมาพบกับครูนีใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ